พอปารู้ว่าเรารักกัน ปาก็โกรธพิมพ์มากเลยค่ะ ทั้งตบตีพิมพ์ แล้วก็ ขู่ฆ่าพิมพ์
ป๋า ผมเคยเห็นรูปพิมพ์ถูกซ้อม ในมือถือเครื่องเก่าของพิมพ์ครับ นี่ครับ
ใช่ค่ะ คือป้าเขาเคยเข้าใจผิดนะคะเมื่อหลายปีก่อน ป้าเขาคิดว่าพิมพ์ไปคุยกับผู้ชายคนอื่น แล้วก็ลงไม้ลงมือกับพิมพ์ พิมพ์กลัวจังเลยค่ะ พิมพ์กลัวว่าพิมพ์จะถูกป้าฆ่า เวลาป้าโกรธ ป้าไม่เหมือนคนจรัญต้องช่วยพิมพ์นะคะ นาจรัญต้องปกป้องพิมพ์นะคะพิมพ์กลัว
พิมพ์ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะปกป้องคุณเองพิมพ์
พิมพ์อยากแต่งงานกับคุณนะคะจรัญ แต่ถ้าเกิดว่าป้ารู้ งานแต่งของเราสองคน ต้องกลายไปเป็นงานศพแน่เลยค่ะ พิมพ์กลัวจังเลยค่ะจรัญ
พิมพ์ฟังผมนะ ถ้าจะเป็นงานศพ มันต้องไม่ใช่ศพของเรา แต่เป็นศพของไอ้ปาฏิหาริย์ ผมจะฆ่ามันเอง ต้องร้องนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ